ขอร่วมสดุดีทหารกล้า
ค่ะ
ทั้งสิบห้านาย
ค่ะ
นะชีวิตเหล่านี้ต้องไม่สูญเปล่าหลังจากนี้ครับในขณะเดียวกัน ประชาชนคนไทยก็ช่วยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลเรื่องโดรน
อืม
ตอนนี้เขาห้ามบินทั่วประเทศนะ
ค่ะ
แล้วถ้ามีเนี่ยแจ้งเจ้าหน้าที่ได้อย่างที่จันทบุรีครับเมื่อคืนที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
ตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีออกตามล่าโดรน ที่ฝ่าฝืนคำสั่งห้ามบินเนี่ย
อืม
นะเขาก็ใช้
รายงานข่าวค่ะ
อุปกรณ์นะ
อำเภอสอยดาวค่ะ ได้รับรายงานการแจ้งพบโดรนต้องสงสัยนะคะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สามสิงหาคมนะคะ
ครับ
แล้วก็ในเขตพื้นที่ตำบลทรายขาวนะคะ
ฮะ อ่าแต่อันนี้เป็นภาพเมื่อคืนนี้นะฮะที่แฟนเพจ
อา
จันทบุรีแจ้งข่าว
ค่ะ
นะได้มีการ อัปเดตฮะเน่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 แบบแบบหรือมันเป็นกระสือวะ ถ้าหาไม่เจออะ
ถ้าเป็นโดรนนี่จะมีเสียงหน่อยนะ
นะ เออ
เออ
ก็ตามฮะตามหาเจ้าของให้ได้
เออ
นะเพราะว่าฝ่าฝืนคำสั่งนี้มีโทษจำคุกนะครับ
เออหลายพื้นที่หลายลำนะคะ ในอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ครับนะแล้วก็อย่างเช่นที่ทีมข่าว TOP NEWS ลงไปด้วยทีนี้ฮะที่สุรินทร์เมื่อวานนี้
ค่ะ
ทีมข่าว TOP NEWS พบโดรนปริศนาในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ฮะ ชุดชรบประจำหมู่บ้านก็บอกว่าเห็นนะเห็นโดรนบิน
อืม
ช่วงหัวค่ำอ่ะ
ค่ะ
นี่คือโดรนเนี่ยตามคำสั่งคือห้ามบินนะทั่วประเทศ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ช่วงค่ำเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงกับชรบ ได้มีการตรวจจับโดรนต้องสงสัย นะในพื้นที่แห่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ นะในเขตอำเภอพนมดงรัก
อืม
ทีมข่าว TOP NEWS ไปร่วมสังเกตการณ์
ค่ะ
ประมาณทุ่มสิบห้านาทีทีมข่าวเจ้าที่ตรวจเจอจริงโดรนลำแรก
ค่ะ
บินอยู่บนท้องฟ้าทางทิศใต้บินลงใต้ไปทางปราสาทตาเมืองธม แสงส่องสว่างเป็นสีขาวขนาดใหญ่เห็นชัดบันทึกภาพไว้ได้ประมาณสามสิบวินาทีก่อนที่ไฟสัญญาณของโดรนจะหายไป
อืม
จากนั้นสองทุ่มครึ่งมีโดรนอีกลำ แสงไฟกระพริบ ลักษณะการบินไม่สูงมากคราวนี้ทิศทางบินไปทางทิศตะวันตกขนานไปกับแนวชายแดนฮะ
อืม
บินไปทางเส้นปราสาทตาควาย
อืม
แล้วแสงก็หายไป นี่ครับเมื่อคืนนี้นะฮะ
อา ค่ะ
เจ้าหน้าที่นะก็ได้ประสานพื้นที่ใกล้เคียงมันบินไปทางไหนก็จะรีบตาม
ค่ะ
นะ นี่แต่ว่าเมื่อคืนนี้นะก็ไม่พบรายงานว่าจับโดรนลำไหนได้นะเมื่อคืนนี้
เออ ค่ะ
นะแต่เห็นจริงฮะ
โอ้ เห็นจริงแต่มันก็จะ
มีจริง
เนี่ยช่วงเวลาใกล้ ใกล้เคียงกัน ลักษณะ มันต้องเป็นไฟกระพริบไหมพี่
นะ
เออ เพราะว่าวันก่อน เมื่อ เมื่อวานนี้ก็เพิ่งรายงานว่ามีดาวตกไง
เออ
เออ มีดาวตก
แต่อันนี้ไม่น่าใช่ดาวตก
เออแต่นี่บอก
ใช่ไหม
แต่มันไม่กระพริบนะ มันบิน มัน smooth ขนาดนี้เหรอ เออ
ผีโพง
<laughs> ช่วงนี้กระสืองดออกงาน <laughs> เดี๋ยวโดนเข้าใจผิด
โดนโดนลุ่มหลง
เออค่ะอ่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะมาพูดถึงอีกหนึ่งวิถีชีวิตของเกษตรกรกันบ้างค่ะ การเผาพื้นที่เตรียมที่จะเพาะปลูกครั้งใหม่ เผามาเป็นช่วงมาเป็นฤดูกาลแต่ก็สร้างปัญหามาโดยตลอดนะคะ โดยเฉพาะมลภาวะทางอากาศค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมค่ะ ก็เลยมีโครงการรณรงค์หยุดเผาในพื้นที่ปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรนะคะ และจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีการจัดตั้งศูนย์นี้ด้วย
ครับ
ไปดูการแก้ปัญหาเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน เผยข้อมูลสถิติภาพรวมการเผาทั้งประเทศ มีการเผาเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยพบการเพิ่มขึ้นของพื้นที่การเผาเป็นพื้นที่เกษตรกรรมมากที่สุด จาก เก้าแสน ไร่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่มขึ้นเป็น สี่ ล้านไร่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือคิดเป็นการเพิ่มขึ้นถึง สามร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่จึงเป็นปัญหาเร่งด่วนที่ต้องแก้ไข
ปัญหาที่เกิดจากการเผาเนี่ยคือส่วนหนึ่งเนี่ยพอเป็นพื้นที่นาในฤดูการการเพาะปลูกเนี่ยพี่น้องพอจะถึงฤดูการทำนาเขาก็จะต้องไถกบตอซังหรือไม่ก็ต้องเผาตอซังข้าวใหญ่เพื่อที่จะใช้ในการทำนาประเด็นที่หนึ่งคือหนึ่งอาจจะส่วนหนึ่งคือตามความเคยชินนะคะกับส่วนที่สองเนี่ยก็คือว่ามันไวมันรวดเร็วเสียค่าใช้จ่ายน้อยพอปัญหามันเกิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยสปก.มีโครงการรณรงค์ลดการเผาในพื้นที่ในเขตปฏิรูปที่ดินพี่ก็เลยตั้งเป้าอำเภอชุมพลบุรีเป็นอำเภอหลักที่เราจะมาส่งเสริมรณรงค์ของการทำโครงการลดการเผา
โครงการรณรงค์หยุดเผาในเขตปฏิรูปที่ดิน หยุดเผาเอาบุญ จึงเข้ามามีบทบาทสำคัญในการลดการเผาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ส่งเสริมการทำเกษตรกรรมยั่งยืน และช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
เราเอาโครงการรณรงค์ลดการเผาพร้อมทั้งมาตรการไม่ว่าจะเป็นมาตรการของทางจังหวัดมาตรการของกระทรวงเกษตรหรือแม้แต่มาตรการระเบียบวิธีการของสปก.เองมาประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับในพื้นที่ไม่เผาด้วยแล้วก็เอาวัสดุทางการเกษตรมาแปรรูปเราส่งเสริมอบรมทำน้ำหมักเขาก็เอาน้ำหมักมาทำเป็นปุ๋ยหมักแล้วก็ผสมสารเพื่อที่จะเอาปุ๋ยไปใช้ในพื้นที่แต่สิ่งสำคัญที่เราได้ก็คือว่าพี่น้องเราที่ได้รับการอบรมจากเราเอามาใช้ประโยชน์จริงทำจริงเกิดผลสำเร็จจริงค่ะ
ทางสปกนะคะก็ได้มาให้องค์ความรู้ไม่ใช่ว่าแต่ต่อสั่งนะคะเหมือนเผาอะไรทุกอย่างนะคะเหมือนเผาขยะหรือเผาไม้หรือเผาอะไรก็ตามนะคะก็คือให้หยุดเผาแล้วเราก็เห็นว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะคะที่ทางสปกได้มาให้องค์ความรู้กับเรานะคะก็คือหนึ่งแหละเรื่องสุขภาพของเราสุขภาพดีสุขภาพจิตดีสุขภาพกายดีแล้วเงินในกระเป๋าก็เหลือด้วยค่ะ
ภาพรวมของจังหวัดนะปีที่แล้วในปีหกเจ็ดเนี่ยจุดเผาทั้งหมดห้าร้อยเก้าสิบห้าพอมาปีนี้พอปิดแล้วจุดความร้อนของสปก.ปีนี้เหลือสี่ร้อยกว่าจุดจุดความร้อนส่วนต่างลดลงเนี่ยในภาพรวมลดลงเกือบหนึ่งร้อยสิบรายอันนี้คือผลสำเร็จที่พี่มองว่าเกิดแล้วพี่เชื่อว่าในโครงการที่เราทำเนี่ยมันสามารถที่ขยายผลในพื้นที่อื่นอำเภออื่นในเขตปฏิรูปที่ดินแล้วในปีต่อไปจะสามารถลดจุดความร้อนที่เกิดกับในเขตปฏิรูปที่ดินได้มากกว่านี้ค่ะ
อืมก็คงจะมีอีกหลายๆพื้นที่นะคะโครงการนี้ดีนะรณรงค์หยุดเผาค่ะ
ครับ สปก.ก็เป็นแม่งานหลักอยู่แล้วฮะ
ใช่ค่ะ
เรื่องของที่ดินทำกินของเกษตรกร
อืมอ่ะไหนๆพูดถึงเกษตรกรแล้ววิถีชีวิตนะเดี๋ยวเราปิดท้ายนะคะสำหรับข่าวมีคมวันนี้เป็นวิถีเด็กเลี้ยงควายกันบ้างวิธีขึ้นขี่ควายอย่างถูกวิธี
ถ้าคุณใหญ่จะไปขี่หลังควายเนี่ยจะทำยังไงอะ
อ่ะ
คิดว่าจะทำยังไง
ก็ต้องทำตามคลิปนี้แหละ <laughs>
กระโดดขึ้นข้างๆบางทีไม่ได้นะ
ไม่ได้
ขึ้นข้างหลังก็ไม่ได้จะไปปีนหางมันก็ไม่ได้
เออไม่ได้
อ่าเดี๋ยวดูคลิปคลิปนี้จากแม่โขงออนทัวร์
อ่า ค่ะเดี๋ยวปิดท้ายด้วยภาพนี้นะคะและนี่คือทั้งหมดของข่าวมีคมค่ะวันนี้เราทั้งคู่และทีมข่าวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ